ดอกลิลลี่ เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามและมีกลิ่นหอม ในเชิงสัญลักษณ์ดอกลิลลี่มักจะสื่อถึงความบริสุทธิ์ ความรัก และความงาม ซึ่งทำให้มันเป็นตัวเลือกยอดนิยมในการมอบให้เป็นของขวัญหรือใช้ในพิธีการทางศาสนา ดอกลิลลี่มีแหล่งกำเนิดหลักในทวีปเอเชีย ยุโรป และอเมริกาเหนือ โดยมีการกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกในภูมิภาคที่มีอากาศเย็นถึงอบอุ่น หนึ่ง เอเชีย ลิลลี่พันธุ์เอเชียเป็นหนึ่งในพันธุ์ที่พบมากในภูมิภาคนี้ และบางพันธุ์มาจากประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี สอง ยุโรป ลิลลี่บางชนิดเช่นลิลลี่พันธุ์โอเรียนทัล มีแหล่งกำเนิดในภูมิภาคยุโรปและพื้นที่ทางตะวันออกของทวีป สาม อเมริกาเหนือ บางพันธุ์ของลิลลี่เช่นลิลลี่พันธุ์ตะวันตก พบในพื้นที่ของอเมริกาเหนือ ดอกลิลลี่มีหลายสายพันธุ์ที่แบ่งตามลักษณะและลักษณะการเจริญเติบโต หนึ่ง ลิลลี่พันธุ์เอเชีย สอง ลิลลี่พันธุ์โอเรียนทัล สาม ลิลลี่พันธุ์ตะวันตก สี่ ลิลลี่พันธุ์ตัดขอบ ห้า ลิลลี่พันธุ์เทโรบา หก ลิลลี่พันธุ์โอเรียนทัลเอเชีย เจ็ด ลิลลี่พันธุ์ป่า การขยายพันธุ์ดอกลิลลี่สามารถทำได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับความสะดวกและการดูแลที่เหมาะสม นี่คือวิธีหลักๆที่ใช้ในการขยายพันธุ์ลิลลี่ หนึ่ง การขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด สอง การขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว สาม การขยายพันธุ์ด้วยการใช้ลูกตุ้มหรือกลีบหัวที่เกิดจากส่วนของหัวลิลลี่เก่าที่แตกตัวออกมา สี่ การขยายพันธุ์ด้วยการตัดชำ ห้า การขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ดอกลิลลี่นอกจากจะมีความสวยงามและเป็นที่นิยมในการใช้ตกแต่งแล้ว ยังมีประโยชน์หลายด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านความงามและการตกแต่ง ดอกลิลลี่มีสีสันที่หลากหลายและรูปร่างที่สวยงาม ทำให้เหมาะกับการใช้ในการตกแต่งสวน รั้ว หรือกระถางประดับในบ้าน ใช้ในงานพิธีและจัดดอกไม้ ดอกลิลลี่เป็นตัวเลือกยอดนิยมในงานแต่งงาน งานศพ และงานพิธีต่างๆ เพราะสื่อถึงความบริสุทธิ์ ความรัก และความสง่างาม สอง ด้านการแพทย์ การใช้ในตำรับยาสมุนไพร ในบางวัฒนธรรม โดยเฉพาะในจีนและเกาหลี ดอกลิลลี่ถูกใช้ในยาสมุนไพรเพื่อช่วยบรรเทาอาการต่างๆ เช่นการบำรุงปอด ลดอาการไอ หรือรักษาอาการอักเสบ ประโยชน์ทางด้านความงาม สารสกัดจากดอกลิลลี่บางชนิดมักถูกใช้ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิว สาม ด้านอาหาร โดยนำดอกลิลลี่มาแปรรูปเป็นส่วนประกอบในซุปหรือนำไปทำชา ให้ร่างกายสงบและผ่อนคลาย สี่ ด้านการปลูกและเกษตรกรรมเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรม และช่วยในการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ต่างๆ เสริมรายได้เกษตรกร การปลูกดอกลิลลี่เพื่อการค้าเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตในหลายประเทศ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการจัดดอกไม้หรือผลิตภัณฑ์สำหรับงานพิธี ห้า ด้านสัญลักษณ์และจิตวิญญาณ ดอกลิลลี่ถูกใช้ในหลายศาสนาเช่น ในศาสนาคริสต์ที่ดอกลิลลี่ถูกใช้เพื่อแทนความบริสุทธิ์ของพระแม่มารี โดยรวมแล้วดอกลิลลี่ไม่เพียงแต่มีความสวยงามและประโยชน์ ในทางการตกแต่งแต่ยังมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ อาหาร และแม้กระทั่งในด้านความเชื่อและศาสนา